ขอขอบคุณนะครับโครงการช้างเผือกนะครับกับบริษัทไทยเบฟที่สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้เพื่อกระตุ้นให้คนทำงานศิลปะที่มีความหลากหลายก็อยากให้โครงการช้างเผือกนี้ของไทยเบฟนะครับสนับสนุนนะครับต่อไปนะครับในวงการศิลปะครับผม
ภูมิใจครับได้ผมได้เจอพระเทพครับผมภูมิใจรับรางวัลนี้ครับ CEO Award ครับ
เราได้หัวข้อมาอย่างเงี้ยในฝันเนี่ยเสริมศักดิ์คิดอะไรเขาก็ เล่าให้เราฟังว่าเขาไปสวนสัตว์เขาเห็นสัตว์เป็นรูปร่างแบบนี้นะเราก็พยายามจะเอาคำพูดเขาเนี่ยมาดีไซน์จะให้เขาปั้นเป็นลักษณะไหนอารมณ์ไหน ที่ทำเทคนิคเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเขาสามารถที่จะน่าจะทำตรงนี้ได้เพราะเขามีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะสมสำหรับคุณเสริมศักดิ์ครับผม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา